พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีชุดเครื่องประดับอัญมณีมงคลล้ำค่า อย่างมณีนพเก้า ที่มาพร้อมความหมายและความเชื่อที่ว่าเป็นอัญมณีที่จะมาช่วยเสริมความมงคล ให้กับผู้ที่สวมใส่ ทางเราจึงนำเครื่องประดับชุดนี้มารีวิวให้ชมกันค่ะ และสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะมาเป็นงาน2ชิ้น นั่นก็คือสร้อยคอบัวและจี้พลอยนพเก้าค่ะ โดยสร้อยคอนะคะจะเป็นงานสร้อยคอเพชร สายสร้อยคอค่ะ จะเป็นงานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราช ประดับฝังเพชรสวิตนะคะ มาให้อย่างดีค่ะ ออกแบบมาให้เป็นป้องเพชรแล้วก็ห่วงเพชรแบบนี้นะคะ ซึ่งสร้อยคอแบบนี้เราจะเรียกกันว่าสร้อยคอบัวนั่นเองค่ะ จับคู่มาให้พร้อมกับจี้นะคะ ในดีไซน์ของหัวใจ ประดับฝังพลอยนพเก้าค่ะ ซึ่งพลอยนะคะจะเป็นพลอยคัดเนื้อพิเศษเลยค่ะ ฝังเพชรล้อมรอบให้มานะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่น และสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีอย่างมีระดับ และเข้าชุดมาพร้อมกับสร้อยข้อมือพลอยนะคะ ซึ่งสร้อยข้อมือเส้นนี้จะเป็นงานนิยมมากๆเลยค่ะ เนื่องด้วยดีไซน์แล้วก็ขนาดของสร้อยข้อมือค่ะ มีความสวยงามอย่างลงตัว โดยทางเราจะออกแบบมาเป็นพุ่มดอกไม้เบ่งบาน พร้อมด้วยหัวใจถึง2ดวงเลยค่ะ เพื่อให้รับกันกับจี้เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวสายค่ะ จะเป็นงานทองล้วนในรูปหัวใจ และสร้อยข้อมือเส้นนี้ค่ะ ต้องบอกว่างานจริงสวยมากๆ และเป็นงานตามหาที่แม่ๆหลายๆคนทักเข้ามาสั่งกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เพราะว่านำไปสวมใส่ได้ในหลากหลายโอกาสอีกด้วย และแหวนค่ะ มาในดีไซน์ทรงพุ่ม ทรงจะคล้ายแล้วก็ใกล้เคียงกับสร้อยข้อมือเมื่อสักครู่นี้เลย หากสวมใส่ค่ะ ก็จะช่วยให้นิ้วดูเรียวยาว และช่วยขับผิวให้เราได้อีกด้วยนะคะ โดยทางเราค่ะ จะฝังพลอยนพเก้าสลับกับเพชร พร้อมฉลุลายมาให้ที่ตัวเรือนของแหวนอีกด้วยค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับแหวนวงนี้อย่างมากเลยนะคะ กับลายฉลุตรงนี้ และชิ้นสุดท้ายกับต่างหู เป็นงานต่างหูพลอยนพเก้าที่ทางเราออกแบบมาในดีไซน์ของหัวใจ โดยต่างหูคู่นี้ค่ะ จะเป็นตัวล็อกแบบนี้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย และไม่หลุดหายอย่างแน่นอน หากแม่ๆท่านไหนที่รักในการแต่งตัว ชอบความสวยงาม เครื่องประดับชุดนี้ตอบโจทย์มากจริงๆค่ะ เพราะว่าทางเราค่ะเลือกชุดเครื่องประดับที่สามารถใส่ได้อย่างหลากหลายโอกาส และมาในดีไซน์ที่มีความทันสมัย และมีสีสันที่สดใสมากอีกด้วยค่ะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ และถ้าหากสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย